สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้อาหารบ้านใต้เราจะนำเสนอแกงน้ำเคยค่ะ นี่ค่ะเราแกงเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แกงน้ำเคยนี้ก็จะใช้กะปิปลานะมาแกงค่ะ ก็คล้ายๆกับแกงไตปลานะคะ แล้วก็ ขั้นตอนการทำเนี่ยก็จะคล้ายๆกัน แต่ว่าเพียงแต่ว่าถ้าแกงไตปลาเขาจะใช้ พุงของปลาทูนะคะ ส่วนกะปิปลานี่ก็ นำเนื้อปลามาหมักแล้วก็ทำเป็นกะปินะคะ เหมือนกะปิกุ้งเลยค่ะ อันนี้นะคะคนทางภาคใต้นะ แกงนี้เขาจะนิยมรับประทานเหมือนกันนะ บางคนก็จะเรียกว่าแกงน้ำเคย หรือว่าแกงเคยปลาแล้วแต่ท้องถิ่นนะคะ แต่ทางนครศรีธรรมราชนะคะ นครศรีธรรมราชเขาจะเรียกว่าแกงน้ำเคยเป็นหลักนะคะ อันนี้เป็นสูตรมาจากปากพนังนครศรีธรรมราชนะคะ สูตรนี้ แต่เราก็มาประยุกต์ใส่ผักเข้าไปนะ ถ้าเป็นสูตรของปากพนังจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่เขาแกงกันก็จะมีแค่ กะปิแล้วก็ปลา แล้วก็ใส่ตะไคร้ใบมะกรูด เขาจะไม่นิยมใส่มะเขือแตงกวาหรือว่า มะเขือถั่วยาวหรือว่าพวกผักต่างๆ แต่ปัจจุบันเรามีการ ประยุกต์กันนะคะนำผักมาใส่เยอะๆเลยค่ะ ผักชนิดไหนก็ใส่ได้นะคะ แล้วก็วันนี้ตำเครื่องเองนะคะตำพริกแกงเองค่ะ ก็จะมีขมิ้น พริกไทย พริกขี้หนูแห้งนะคะ เผ็ดเผ็ดมากๆเลยค่ะ ถ้าเราแกงแบบชนิดนี้ไม่ว่าแกงน้ำเคยหรือแกงไตปลานะคะ เราจะ ใช้เครื่องเยอะๆเผ็ดๆนะคะ มันจะดับกลิ่นคาวได้ค่ะ คล้ายๆเราทำปลาร้านั่นแหละค่ะ เราต้องมีเครื่องปรุงที่ทำให้ไม่คาวไม่ ตัดกันไปนะคะ แล้วก็มาดูผักนะคะ เราจะมีผักเยอะมากเลยค่ะ วันนี้ผักที่ทานนะคะที่เห็น ตรงนี้เลยนะคะ ก็คือใบชะพลูค่ะ แล้วก็นี่คือหัวทือนะคะ เป็นทืออ่าเป็นหัวทือหรือว่ากระทือนั่นเองนะคะ สีสีขาวสีขาวออกเหลืองๆนะคะ แล้วก็มีสตอค่ะ สตอนะคะ แล้วก็ยอดกระถิน ยอดมะกอกนะคะ เรามียอดมะกอกนะคะ เป็นผักแก้มนะคะ แล้วก็ เป็นถั่วนะคะ ที่ถั่วถั่วไร่นะคะ ถั่วที่เราปลูกเอง แล้วก็เลื้อยไปตามดินนะคะ เป็นถั่วไร่นะคะ แล้วก็มีใบผักไห่หรือมะระขี้นกนะคะ แล้วก็ตามด้วยลูกเนียงค่ะ เป็นผักที่มีกลิ่นคล้ายๆสตอนะคะ นี่คือลูกเนียงที่เราแกะแล้วนะคะ ส่วนที่ยังไม่แกะนะคะ ลูกเนียงจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เป็นพวงอย่างนี้ค่ะ แล้วเราก็มาฉีกออกนะคะ แล้วมาแกะเอาด้านในค่ะ แกงอาหารใต้นะคะ เผ็ดๆจัดๆเวลามาเจอผักชนิดแบบนี้นะคะ มันจะเข้ากันมากเลย แล้วก็มันดับคาว แล้วก็มันช่วยให้คลายเผ็ดได้เยอะค่ะ นี่คือรีวิวแกงน้ำเคยนะคะ แกงน้ำเคยสูตรปากพนังค่ะ